คืนนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับ ออกมาชมดวงจันทร์นะครับ ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อยากบอกว่าคืนนี้ดวงจันทร์สวยงามมากนะครับ แล้วก็นอกจากจะสวยงามแล้วก็ยังเห็นพระจันทร์นะครับทรงกฎด้วยนะครับ เกิดเป็นวงแหวนรอบดวงจันทร์นะครับ เป็นรอบวงกลมที่ เปล่งรัศมีได้สวยนะครับผม เป็นการทรงกฎที่นะครับชัดเจนมาก แล้วคืนนี้นะครับไม่มีเมฆฝน นะครับทำให้ดวงจันทร์ดูสว่างไสวสุกสกาวสวยงามมากครับผม ก็เลยขอฝากพรจากดวงจันทร์นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ พบความสุขความเจริญ มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคอันตรายทั้งปวงลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับผม แล้วก็พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ออกมาชมแสงจันทร์ ในวันเข้าพรรษานะครับ ในวันคืนเข้าพรรษา ซึ่งเห็นปรากฏการณ์นะครับ แล้วก็เห็น ดวงจันทร์นะครับ หรือพระจันทร์ทรงกฎ พระจันทร์นะครับ ทรงกฎสวยงามมากในค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ ท้องฟ้าเปิด แล้วก็เห็น แสงจันทร์นะครับสาดส่องลงมาสู่บนพื้นโลก แล้วก็เห็นเงาพระจันทร์นะครับ เป็นรูปวงกลมรอบๆดวงจันทร์ ถ้าถ่ายวิดีโอนะครับ จะเห็นแค่แสงของดวงจันทร์มีรัศมีเป็นรูปวงกลม แต่ถ้าถ่ายเป็นภาพนิ่งออกมานะครับ แสงของดวงจันทร์ก็จะเป็นเส้นแนวขอบวงกลม ดังนั้นนะครับ ในค่ำคืนเดือนเดือนแห่งเดือนบุญนะครับ เมื่อวานวันอาสาฬหบูชา วันนี้วันเข้าพรรษานะครับ ขอพรมีจาก ดวงจันทร์นะครับ หรือจากพระจันทร์นะครับ ขอให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ผ่าฝน ฟันฝ่าวิกฤต ต่างๆนะครับ ปัญหาต่างๆ ให้ลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนา ประสบผลสำเร็จทุกๆเรื่องนะครับ ในหน้าที่การงานและในครอบครัวและการใช้ชีวิตครับ สาธุ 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 อนุโมทามิครับ